พี่มาดูตั้งแต่ยังไม่ได้ถมที่มาเจอคนเขามาดูเขาบอกว่าตรงนี้จะทำหมู่บ้าน ไปดูโครงการอื่นมาแล้วพี่ก็ชอบโครงการอื่น แต่ว่าพอเข้ามาในโครงการนี้ชอบพื้นที่เพราะพื้นที่มันกว้างดีโครงการกว้างดีแล้วมันโล่งดินส่วนตัวดีที่ดูแล้วก็โครงการนี้ก็พัฒนาดี ที่นี่คือบรรยากาศแล้วก็ โครงสร้างก็โอเคก็กระทัดรัดดีด้านหน้าไม่ชนกันเกินไปมันเลยทำให้มันโล่ง ทุกโครงการครับดูทุกที่ที่ว่าเขามี บ้านจัดสรรผมนี่คิดถึงการที่เรา อยู่แล้วสบาย พูดกันตรงๆว่าหน้าร้อนก็ไม่ร้อนมากเวลาเข้าไปอยู่ข้างใน หน้าฝนก็ แอร์ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้เพราะว่าการที่โครงการให้ปูหน้าต่างมันก็ โอเคอยู่เพราะการระบายอากาศมันได้ จะฝากว่าครั้งนี้ให้คุณตัดสินใจ ด้วยตัวคุณเอง แล้วก็แนะนำให้ว่าฐานของคนที่มีรายได้ไม่เกิน20,000ก็ทำได้